วันนี้ผมอยากชวนคุณจัดโต๊ะแบบคนจะเลิกลั่น ไม่ใช่จัดเพื่อความสวย แต่จัดเพื่อให้โต๊ะช่วยเบรกนิ้ว คุณอาจคิดว่า Overtrade คือเรื่องนิสัย แต่จริงๆ แล้วมันคือสถาปัตยกรรมของสภาพแวดล้อม ที่ผลักคุณไปทางลัดทุกครั้ง ปุ่มกดง่ายกว่าเบรก หน้าจอแน่นจนสมองหายใจไม่ออก การแจ้งเตือนเด้งจนใจเต้นเร็ว แสงขาวจ้าทำให้หงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว คืนนี้เราจะย้ายเกมจากฉันต้องฮึบเอง มาเป็นโต๊ะกับจอทำงานแทนฉัน ให้ของทุกชิ้นรอบตัวบังคับคุณอย่างสุภาพ ให้กลับเข้าสู่ระบบ ไม่ใช่ลื่นออกจากระบบ เวลาอีกไม่กี่นาทีต่อไปนี้ จะทำให้พรุ่งนี้เช้าคุณนั่งหน้าเครื่องแล้วรู้สึกแปลกใจว่าทำไมมือมันนิ่งขึ้น ทั้งๆที่คุณไม่ได้พยายามเค้นใจอะไรมากกว่าปกติเลย เริ่มที่ภาพใหญ่ก่อน ผมอยากให้คุณมองพื้นที่เทรดเหมือนสนามบิน มีรันเวย์ มีหอบังคับการบิน และมีเขตปลอดคนวุ่นวาย คุณจะจัดหน้าจอและโต๊ะให้มี 3 โซน โดยที่คุณไม่ต้องจำชื่อมันก็ได้ แค่ลงมือทำ โซนตัดสินใจอยู่กลางสายตา กว้าง โล่ง มีเพียงกรอบใหญ่บอกทิศกับกรอบสัญญาณเข้า ไม่ต้องยัด 12 กราฟจนลายตา ข้างๆ คือแผงเตือนสติที่เห็นชัดยิ่งกว่าแท่งเทียน ข้อความสั้นๆ ที่คุณยอมรับแล้วเช่น ยังไม่ครบ 2 เงื่อนไข เท่ากับไม่แตะ โดน 2 ไม้ เท่ากับปิดวัน และทุกอย่างที่ทำให้ใจสั่นเช่นข่าว โซเชียล คอมเมนต์ ให้ย้ายออกไปอยู่อีกจอหรืออีกเดสก์ท็อป เปิดได้ตามเวลาที่คุณกำหนดเท่านั้น ไม่ใช่เวลาที่มันอยากเด้งมาเอง คุณกำลังสอนสมองว่าอะไรคือของจริง และอะไรคือเสียงรบกวน ต่อไปเราดูร่างกาย เพราะมือคันส่วนหนึ่งเกิดจากท่าทางที่บีบระบบประสาทโดยไม่รู้ตัว ปรับเก้าอี้ให้ส้นเท้าลงพื้นเต็มๆ เข่า สะโพก ประมาณ 90-100 องศา หลังพิงพนักบางๆ ไม่ก้มจนหายใจตื้น หน้าจอหลักให้ขอบนอยู่ประมาณระดับสายตา เพื่อไม่ให้คอเกร็ง ถ้าคุณใช้แล็ปท็อปให้ยกแท่นวางขึ้น แล้วต่อคีย์บอร์ดเมาส์แยก อย่าก้มทั้งวัน แสงตอนกลางวันใช้โทนขาวได้ แต่พอเย็นให้สลับไฟโทนอุ่นลง ลดอุณหภูมิสีของจอด้วย เพื่อสั่งร่างกายให้ช้าลงกับตลาดที่ชอบบิดให้เร็วขึ้นตั้งแต่บ่ายๆ วางขวดน้ำ1 ลิตรไว้ฝั่งที่ไม่จับเมาส์ ให้มันกลายเป็นเบรกธรรมชาติที่คุณต้องเอื้อมมือข้ามมาหยิบทุกครั้งที่ใจเริ่มตึง คุณจะค้นพบว่าการจิบน้ำ10 ครั้งต่อชั่วโมง ช่วยทำให้การตัดสินใจดีขึ้นแบบไม่ต้องตั้งใจ และใกล้มืออีกใบให้มีการ์ดเล็กๆ เขียนคำว่า หายใจ4-2-6 เพื่อดึงสมองกลับจากโหมดไล่ล่ามาเป็นโหมดมองเห็นภาพรวมก่อนกด จากโต๊ะไปสู่หน้าต่างโปรแกรม นี่คือหัวใจของการกันมือคัน คุณจะเปลี่ยนจากการวางปุ่มให้กดง่าย เป็นวางปุ่มให้กดถูกเท่านั้น ปิดทางลัดทุกอย่างที่ทำให้คุณไปถึงการกดแบบไม่คิด เริ่มจากการย้ายปุ่ม Market Order ออกไปให้ไกล และเอาปุ่ม Flatten หรือ Cancel All มาไว้ใกล้มือแทน ตัวคำสั่งต้องตั้งค่าเริ่มต้นเป็น Limit บวก OCO มี Stop และ Target ติดมาด้วยเสมอ และบังคับให้กรอกจุดยอมแพ้ก่อนส่งได้เท่านั้น หากซอฟต์แวร์คุณตั้ง delay ยืนยันคำสั่งได้ให้ใส่ 2-5 วินาที ทุกครั้งที่ delay ให้คุณอ่านสคริปต์สั้นๆ ครบ 2 เงื่อนไข ขนาดตามแผน จุดแพ้ชัด ฉันกดด้วยวินัย ไม่ใช่อารมณ์ แล้วค่อยกดตกลง Hotkey ให้เหลือเท่าที่จำเป็นต่อความปลอดภัย เช่น cancel all flatten ลดขนาดสัญญาครึ่งเดียว ห้ามมี hotkey ที่เปิดออเดอร์ทันที เพราะนั่นเท่ากับคุณติดปืนไว้ใต้โต๊ะ โดยไม่เปิดเซฟ เรื่องการมองสำคัญกว่าที่คิด คุณจะจัดขอบเขตการมองให้สมองไม่ถูกบีบให้สนใจจุดเดียวจนสมองจินตนาการต่อเอง จอหลักควรมีพื้นที่ว่างให้สายตาหยุดพัก ไม่ต้องกลัวความว่าง เหมือนในเพลงที่ต้องมีจังหวะเงียบเพื่อให้โน้ตดังขึ้น 2 กรอบพอ กรอบทิศ time frame สูงกว่า กับกรอบสัญญาณ time frame trade ส่วน indicator ให้เหลือเฉพาะสิ่งที่คุณตอบได้ว่า ถ้าข้อมูลนี้เปลี่ยน ฉันจะทำอะไรต่างจากเดิม ถ้าตอบไม่ได้ให้ถอดออก คุณจะตกใจว่าความโล่งทำให้ใจนิ่งทันที ข้างจอหรือด้านล่างให้ตรึงเช็คลิสต์ก่อนกด 7 ช่อง ในรูปข้อความสั้นๆ ที่อ่านแล้ว ติ๊กในหัวได้ ทิศกรอบใหญ่ จุดเข้า เงื่อนไขยืนยัน 2 ข้อ ข่าว volume จุดแพ้น้อยกว่า 1R เป้าอย่างน้อย 2R ขนาดสัญญา ถ้าข้อไหนไม่ครบ ให้คุณมองมันเหมือนสัญญาณไฟแดง ไม่ใช่คำแนะนำ ถึงคิวที่เสียงและเวลาที่มักเป็นตัวแปรลับ คุณจะกำหนดหน้าต่างเวลาในการดูข่าวหรือ community ให้ตายตัว เช่น 10 นาทีหลังเปิดตลาด และ 10 นาทีก่อนปิดตลาด ที่เหลือปิดแจ้งเตือนทุกอย่าง ตั้งโหมดโฟกัสบนคอมพิวเตอร์ให้ยอมรับเฉพาะเสียงเตือนจากแพลตฟอร์มเทรดเท่านั้น ระหว่างชั่วโมงให้ตั้งนาฬิกาปลุกเงียบๆทุก 60 นาที เพื่อทำ Pulse Check 60 วินาที หลับตา หายใจ4-2-6 2 รอบ คลายไหล่ แล้วถามตัวเองว่าถ้ารออีกแท่ง ฉันได้ข้อมูลใหม่ไหมสองเงื่อนไขครบจริงไหม จุดแพ้อยู่ตรงไหน และฉันโอเคไหม เสียงเตือนนี้ไม่ใช่เสียงให้กด แต่เป็นเสียงให้ช้าลงครึ่งก้าว คุณกำลังสร้างจังหวะให้สมอง ไม่ใช่เดินตามจังหวะตลาด อีกชั้นคือแรงเสียดทานเล็กๆ ที่ตัดวงจรอยากกด ให้คุณติด Post-it 2ใบที่ขอบจอ ใบขวาเขียน ยังไม่ครบ 2 เงื่อนไข เท่ากับไม่แตะ ใบซ้ายเขียน โดนสองไม้ เท่ากับปิดวัน เป็นกฎเหล็กของวันผันผวน วางฝาขวดน้ำให้แน่น ให้การเปิดฝากลายเป็นท่าบังคับก่อนกดทุกไม้ เหมือนนักยิงธนูต้องตั้งศูนย์ก่อนยิง วางลูกบอลยางชิ้นเล็กไว้ใต้โต๊ะเพื่อบีบเบาๆตอนใจตึง เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าเรากำลังชะลอ ตั้งนาฬิกาทราย 60 วินาทีบนโต๊ะ พออยากกดให้พลิกนาฬิกาทรายก่อนเสมอ คุณจะประหลาดใจที่ทราย1นาที ช่วยให้ไม้ที่ไม่ใช่ หลุดออกไปเองหลายครั้ง
หลายคนพังเพราะแอปทองคำเปลว คือนอกเรื่องที่ดูเหมือนจำเป็น แต่อมน้ำเวลาคุณโดยไม่คืนอะไร Watch List ควรมีกลุ่มสินทรัพย์ที่คุณมีขอบจริง ๆ ไม่เกิน 3-5 รายการ อย่ากลัวพลาดโอกาส เพราะคุณไม่ได้เก็บโลก คุณกำลังรักษาค่าเฉลี่ยของตัวเอง สลับหน้าจอให้น้อยลง ใช้เดสก์ท็อปเสมือนแยกงานวิเคราะห์กับงานตัดสินใจ อย่าให้กรอบแชทหรือสตรีมสดเข้าไปอยู่ในสายตา ตอนคุณกำลังจะกด ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องความเข้มแข็ง ตรงนี้คือเรื่องออกแบบเส้นทางสายตาให้ตัวเองปลอดภัย ผมอยากให้คุณคิด พิธีเปิดปิด วันละ2ครั้งแบบนักกีฬา ก่อนเปิดตลาด ใช้เวลา 3 นาทีจัดสภาพให้เรียบร้อย เก็บความรก 5 สิ่งแรกที่เห็น ตั้งไฟเจ้าโทนที่คุณเลือกสำหรับเช้า และอ่านการ์ดสคริปต์ 30 วิและหยิบขวดน้ำมาวางมือซ้าย ก่อนปิดตลาดใช้เวลา 10 นาทีเขียนหน้าขวาของสมุด บันทึกผลเป็นหน่วย R เท่านั้น ให้คะแนนวินัยทับ 100 และเขียนบรรทัดเดียวของพรุ่งนี้เช่น ยังไม่ครบ 2 เงื่อนไข ฉันไม่แตะ พิธีเล็กๆ 2 ช่วงนี้บอกระบบประสาทว่ามีจุดเริ่มจุดจบที่ชัดเจน ไม่ใช่เปิดจอแล้วปล่อยให้ทั้งวันเป็นก้อนเดียวพร่าๆซึ่งเป็นสภาพที่มือคันชอบที่สุด ในวันที่ตลาด wide คุณจะเปิดโหมดพิเศษของสภาพแวดล้อมทั้งกายและซอฟต์แวร์ เริ่มวันด้วยการลดความสว่างหน้าจอลงเล็กน้อย เพื่อกดความหุนหัน เพิ่มโทนสีจอให้เหลืองขึ้นอีกนิด เพื่อบอกสมองให้ช้าลง ตั้งเบรก 2 Stop Day ตั้งแต่เช้าและเขียนไว้บน Post-it ให้ตัวเองเห็นชัดๆ 15 นาทีแรกประกาศ Micro Exposure อย่างเป็นทางการ ดูชี้ผ่านเท่านั้น ไม่กดไม่ว่าเงื่อนไขจะล่อแค่ไหน ให้คุณบันทึกว่า ฉันปล่อยผ่านสัญญาณเทียมได้กี่ครั้ง จากนั้นถ้าต้องกดจริง ค่อยเข้าแบบ Nano Size 0.25-5R พร้อม OCO และห้ามเพิ่มไม้ ระหว่างรอข่าวให้ตั้งนาฬิกาจับเวลาหลังข่าว 30 นาที คุณกำลังทำสิ่งที่มืออาชีพทำ ปล่อยให้ฝุ่นตกก่อนขยับ ไม่ใช่กระโดดลงไปในฝุ่น อย่าลืมว่าบ้านและคนรอบตัวก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ต้องออกแบบ ถ้าคุณทำงานจากบ้าน ให้ตั้งกติกาเงียบๆกับคนในบ้านว่า ช่วงเปิดตลาด กลางวัน คุณต้องการโหมดโฟกัส หากจำเป็นให้ทำป้ายเล็กๆ วางหน้าประตูคำเดียวกำลังเทรด เพื่อหลีกเลี่ยงการสะดุดวินาทีสำคัญ ถ้าคุณต้องอยู่คาเฟ่ให้เตรียมชุดมินิมอล แท่นวางโน้ตบุ๊กพกพา เมาส์เล็ก หูฟังตัดเสียง Post-it 2ใบ และนาฬิกาสายเล็กน้อย คุณจะเปลี่ยนโต๊ะไหนบนโลกให้เป็นโต๊ะที่กันมือคันได้ใน 2 นาที อาหารกับคาเฟอีน เป็นตัวจุดชนวนที่คนมองข้าม คุณไม่ต้องเลิกกาแฟ แค่ปรับลำดับให้ฉลาดขึ้น จิบก่อนเริ่มสักนิด แล้วหยุดก่อนบ่ายแก่ๆ เพื่อลดการสั่นไม่รู้ตัว ขนมให้เลือกอย่างที่ไม่ตีขึ้นเร็ว ถั่ว ดาร์กช็อกโกแลตนิดๆ หรือผลไม้น้ำตาลพอดี อย่าให้ท้องว่างนานเกินไป เพราะน้ำตาลตกคือคำสั่งด่วนให้มือทำตามใจ เดินยืดเส้น 2-3 นาทีทุกชั่วโมงหลัง Pulse Check เพื่อสั่งสมองว่าคุณคุมจังหวะ ไม่ใช่ตลาดคุมคุณ เมื่อคุณออกแบบสภาพแวดล้อมแล้ว ขั้นถัดไปคือฟังว่ามันทำงานยังไงทุกเย็น ในสมุดหน้าเดิม ให้บันทึก 3 บรรทัดสั้น ๆ ว่า วันนี้อะไรในโต๊ะช่วยคุณมากที่สุด อะไรยังรบกวนอยู่ และพรุ่งนี้จะปรับอะไรหนึ่งอย่างพอ อย่าปรับทุกอย่างพร้อมกัน ให้ AB ทีละจุด เช่น ย้ายปุ่ม Market ออกไปไกลขึ้น 2 เซนติเมตร และสังเกต 2 วันว่าจำนวนไม้ซนลดลงไหม หรือเพิ่ม delay ยืนยันคำสั่งจาก 2 เป็น 5 วินาที แล้วดูว่าคุณหลุดน้อยลงไหม คุณกำลังทำวิทยาศาสตร์กับโต๊ะของตัวเอง ไม่ใช่ล็อกโต๊ะใคร และหวังว่ามันจะ work พอดี ระหว่างวันถ้าคุณเผลอกดนอกแผนไปแล้ว อย่าเกลียดตัวเอง แตะเบรกสิ่งแวดล้อมทันที ปิดจอ 3 นาที หายใจ 4 2 6 2 รอบ จิบน้ำ10 จิบ เดิน 29 แล้วกลับมาอ่าน Post-it ใบซ้าย โดน 2 ไม้ แม่งเท่ากับปิดวัน ถ้าคุณยังไม่ถึงขีดนั้น ให้กลับเข้าสู่โหมด Micro Exposure อีก 15 นาที เป้าหมายไม่ใช่เอาคืน แต่คือกลับสู่ระบบให้เร็วที่สุด สภาพแวดล้อมที่ดีจะไม่ลงโทษคุณ แต่มันจะอุ้มคุณออกจากไฟ และวางกลับเข้าราง ผมอยากให้คุณนึกถึงอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่ง คือหูฟัง หูฟังไม่ได้ไว้กันเสียงอย่างเดียว แต่เป็นสวิตช์โหมดให้สมอง เพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง จังหวะช้าๆ ความถี่คงที่จะพาเครื่องยนต์ในตัวลดรอบลง ลองเลือกเพลย์ลิสต์หนึ่งอัลบั้มที่ฟังเฉพาะเวลาวิเคราะห์และตัดสินใจเท่านั้น เมื่อเพลงขึ้น สมองจะจำว่าถึงเวลาทำงานระบบ ไม่ใช่ไล่อารมณ์ และเมื่อเพลงจบ จบงานเทรด จบอารมณ์ค้าง นี่คือพิธีปิดแบบง่ายๆ แต่ทรงพลัง สุดท้าย ผมอยากจะทิ้งคุณไว้กับภาพวันพรุ่งนี้เช้า ที่ทำตามได้จริงโดยไม่ต้องเป็นฮีโร่ คุณตื่นมาจัดโต๊ะให้โล่ง 2 นาที ปรับไฟจอโทนพอดี หยิบขวดน้ำไปวางฝั่งซ้าย นั่งหลังตรง หายใจ 4 2 6 1 รอบ อ่านการ์ดยังไม่ครบ 2 เงื่อนไข ไม่แตะ และโดน 2 ไม้ แม่ง เท่ากับปิดวันไปเลย เปิดโหมดโฟกัสบนเครื่องให้เหลือแค่เสียงเตือนสำคัญ เปิดแพลตฟอร์มโดยที่ตัวคำสั่งพร้อม OCO และ delay 3 วินาที เช็คกรอบใหญ่ 1 นาที กรอบสัญญาณ 1 นาที แล้วบอกตัวเองชัดๆว่า วันนี้ฉันเล่นเกมช้า ขณะตามแผน แพ้เล็กแพ้เร็ว จากนั้นปล่อยให้สภาพแวดล้อมทำงานแทนคุณ คุณจะพบว่าตลอดวันคุณกดน้อยลง แต่กดถูกมากขึ้น เสียงกวนใจเบาลงโดยที่คุณไม่ต้องบังคับมัน และเมื่อถึงเย็น คุณจะนั่งลงเขียนสมุดหน้าขวาด้วยความภาคภูมิใจเงียบๆว่า วันนี้ฉันไม่ได้ชนะเพราะดวง แต่ชนะเพราะฉันออกแบบสนามให้ฉันเอง เลิกลั่นนี้ไม่ใช่เรื่องของคนใจแข็งเสมอไป เลิกลั่นคือเรื่องของคนที่ฉลาดพอที่เอาโต๊ะ จอ แสง เสียง ปุ่ม และเวลามาเข้าข้างตัวเอง คุณไม่ต้องโทษตัวเองว่าขาดวินัย ถ้าคุณยังไม่ได้ออกแบบสภาพแวดล้อมให้ช่วยคุณ คืนนี้เริ่มจากย้ายปุ่มที่เสี่ยง ติด Post-it 2ใบ วางขวดน้ำฝั่งซ้าย ตั้งนาฬิกาทราย1นาที เปลี่ยนไฟจอเป็นโทนอุ่นหลัง5โมงเย็น และสั่งหัวใจด้วยการหายใจ 426 ก่อนทุกการตัดสินใจ
ของเล็กๆ พวกนี้คือผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์กว่าคำให้กำลังใจใด พรุ่งนี้เช้า เมื่อคุณนั่งลงและทุกอย่างเข้าที่ คุณจะรู้สึกได้เองว่า โต๊ะของคุณกำลังพาคุณไปทางที่ถูก และคุณเพียงแค่เดินตามมันอย่างสง่างามเท่านั้นเอง
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือเช็คลิสต์ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป